มีคำถามคำถามหนึ่งนะครับ อะไรทำให้คุณมีความสุข แล้วความสุขอ่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร คนเราจะมีความสุข มันจะมีคำหนึ่งครับที่คนมีความสุขเขามีกันเขาเรียกว่า flow มันเป็นสภาวะหนึ่งฮะที่มันทำให้เรามีความสุข เราจะสามารถสร้าง flow ให้กับเราได้อย่างไร เพราะเรารู้แล้วแหละว่าความสุขเนี่ยเท่ากับ flow สวัสดีครับ ผม Dr.OhmChusin นะครับ ผมเป็นเทรนเนอร์นะครับด้านการจัดการเวลานะครับ ชื่อว่า Pomodoro Technique นะครับ ผมเป็น Pomodoro Technique License Trainer คนแรกแล้วก็คนเดียวของประเทศไทยนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งนะครับ อะไรทำให้คุณมีความสุข มีนักปราชญ์ชื่อดังครับ ชื่อว่าอริสโตเติลนะครับ เขาบอกว่าเขาถามคำถามตัวเองนะครับ แล้วเขาก็เขียนจดลงในสมุดบันทึกของเขาว่าแบบเฮ้ยคนมันต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิตนะครับคำตอบก็คือความสุขนั่นแหละนะครับ คราวนี้คำถามผมคือแล้วความสุขอ่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มีนักวิจัยอีกคนนึงครับเขาเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกันนะครับเขาชื่อว่ามีฮาลีเช็คเซนมีฮาวนะครับเขาไปทำ research มานะครับแล้ว research เนี้ยมันบอกเขาว่าคนเราจะมีความสุข มันจะมีคำหนึ่งครับที่คนมีความสุขเขามีกันเขาเรียกว่า flow flow ในความหมายของมีฮาลีเช็คเซนมีฮายเขาบอกว่ามันเป็นสภาวะหนึ่งฮะที่มันทำให้เรามีความสุข ผมเรียกง่ายๆครับ flow มันคือกิจกรรมที่เราทำแล้วเราลืมเวลาไป ตอนที่เราทำอะไรที่มันสนุกสนุกอะเนาะนะครับสำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็น flow ของผมอาจจะเป็นการเตรียมการสอนให้กับผู้เรียน ผมจะลืมเวลาไปเลยฮะช่วงนั้นเพราะว่าผมอินกับการเตรียมการสอนมากๆ เพราะผมเชื่อว่าพอผู้เรียนของผมนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เอาสิ่งที่ผมได้ แชร์ประสบการณ์ของผมนะครับให้กับเขา เขาก็จะได้ประโยชน์นะครับ แล้วเอาประโยชน์เนี้ยไปทำในสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการจัดการเวลา การจัดการชีวิตต่างๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมการสอนของผมเนี่ยผมจะตั้งใจมากๆ แล้วผมก็จะลืมเวลาไปเลยนะครับ ในการทำไปเรื่อยๆ เหมือนทำไปเรื่อยๆอ่ะนะฮะเนี่ยแหละมันอยู่ในสภาวะ flow นั่นเองคำถามผมต่อมาคือ แล้วเราจะสามารถสร้าง flow ให้กับเราได้อย่างไร เพราะเรารู้แล้วแหละว่าความสุขเนี่ยเท่ากับ flow นะครับมีฮาร์ลี่เขาลองครับเขาลองไปสัมภาษณ์คนมากกว่าประมาณพันกว่าคนเลยฮะว่าเฮ้ยทำไมอ่ะพวกที่มีความสุขเนี่ยพวกนี้คนที่มีความสุขหรือคนที่ไม่มีความสุขครับเขาสามารถอยู่ใน flow ได้เขาสรุปครับสิ่งที่คนมี flow นะครับมีประมาณ 5 สิ่งด้วยกันนะครับ5 character เนี้ยนะครับคนที่มี flow เนี่ยเขามีกันนะฮะมี 5 สิ่งด้วยกันเรามาดูกันดีกว่าว่า 5 สิ่งเนี่ยสำหรับคนที่มี flow เนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกนะครับพวกเขา สามารถมีโฟกัสหรือมีสมาธิครับกับกิจกรรมที่เขาทำได้อย่างลงลึก ทุกคนอาจจะขีดเส้นใต้นะคำว่าลงลึกมีโฟกัสได้อย่างลงลึกมากๆเลย อันนี้คือข้อแรกนะครับ เคยเป็นเนาะว่าเราทำสิ่งต่างๆ นานาแล้วเราสามารถโฟกัสอะไรได้อย่างลงลึกอะ่ะเรียกง่ายๆ บางคนอาจจะเรียกว่า deep work นะครับทำงานแบบเชิงลึกหรือไม่ทำงานแบบตื้นๆนะครับทำงานแบบลงลึกไปเลยนะครับคนพวกนี้ครับเขาจะมี flow ข้อที่ 2 คนที่มี flow อ่ะเขาจะสามารถเลือกสิ่งที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้ ต้องการที่จะทำพูดง่ายๆครับเขาบอกว่าเขามีทางเลือกที่จะเลือกว่าเขาจะเรียนรู้อะไรเขาจะทำอะไรในสิ่งที่เขาชอบด้วยนะครับมันนั่นคือข้อ2นะครับข้อ3เนี่ยสิ่งที่เขาทำอ่ะมันจะไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะครับผมอยากจะให้ดูกราฟนี้ครับกราฟนี้น่าสนใจมากๆนะครับกราฟนี้เขาบอกว่าแกน y นะครับแกน y คือความท้าทาย แล้วก็แกน x น่ะนะครับมันคือความสามารถของคนนะฮะถ้า flow นะครับเอา flow ก่อนนะ flow มันจะอยู่ตรงกลางพอดีครับคือมันไม่ง่ายหรือไม่ยากเกินไปนะครับแต่ถ้า มันยากเกินไปนะครับมันยากเกินไปมันก็จะอยู่ข้างบนนะครับ area ข้างบนพื้นที่ข้างบนนะครับเขาบอกว่าอันนี้แหละมันคือเราอะทำในสิ่งที่ยากเกินไปนะครับแล้วก็ในสิ่งที่เขาเรียกว่าท้าทายเกินไปอะนะครับมันจะเกิดคำว่า burn out นะครับ burn out อธิบายความหมายของว่า burn out อ่ะก็คือ over challenged นะครับก็คือแบบท้าทายเกินไปนั่นเอง แต่ นะครับถ้าคุณใช้ศักยภาพหรือว่าความสามารถของคุณไม่เต็มที่กับความท้าทายของคุณ คุณก็จะอยู่ใน area หรือว่าพื้นที่ข้างล่างทุกคนเห็นเนาะพื้นที่ข้างล่างเนี้ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็น bore out bore คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความน่าเบื่อนะครับ bore out มันไม่ใช่ burn out แล้วนะ มัน bore out นะครับ หรือภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่า under challenge นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสภาวะ bore out นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีสภาวะ burn out ก็คือยากเกินไปกับสภาวะ bore out ก็คือง่ายเกินไป น่าเบื่อนะครับเขาบอกว่าการที่เราจะอยู่ในสภาวะ flow เนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงกลางพอดีฮะโอเค ไม่ burn out เกินไปแล้วก็ไม่ bore out เกินไปนั่นเองนะ ต่อมานะครับ ข้อที่4นะครับ คนที่มี flow เนี่ยเขาจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ โอ้ ชัดเจนสุดๆนะครับ หรือผมอาจจะเรียกว่า laser focus นะครับ laser objective นะครับเขามีเป้าหมายที่ชัดสุดๆนะครับ เขาจะพุ่งชนเป้าหมายนี้นะครับ แล้วคนพวกนี้แหละที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆครับ เขาจะอยู่ใน flow นั่นเอง แล้วข้อสุดท้ายนะครับ คนที่มี flow เขาจะยอมรับ feedback จากคนรอบข้างครับ แล้วก็เอา feedback เนี่ยไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเขานะครับ เค้นศักยภาพของเขาออกมา โดยรับ feedback ต่างๆ จากคนรอบข้างนั่นเอง โอเคไหมสรุปเนาะคนที่มี flow หรือคนที่อยู่ในสภาวะ flow นะ ส่วนใหญ่เขาจะสามารถโฟกัสกิจกรรมได้อย่างลงลึกนะครับ เขาจะทำในสิ่งที่เขาเลือกเองนะครับ เขาอยากจะทำอะไรเรียนรู้อะไร เขาจะเลือกในสิ่งที่มันไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไป เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆครับ แล้วสุดท้ายครับ เขารับฟัง feedback จากคนรอบข้าง โอเคไหมยิ่งไปกว่านั้นครับ มีฮาร์ลี่เขาเสริมมาด้วยนะเขาบอกว่าเฮ้ยคนที่อยู่ใน flow เนี่ยเขาจะมีความพึงพอใจในชีวิตของเขามากๆเลยนะครับ ถ้าเราทำตามครบ step 5 สิ่งนี้นะครับ แล้วคุณจะอยู่ในสภาวะ flow แบบสุดๆเลยนะครับเขายกตัวอย่างเนาะคนที่อยู่ในสภาวะ flow ต่างๆนะคนที่แบบเก่งๆเนาะเช่นบีโธเฟนโมซาร์ทซึ่งเป็นนักดนตรีใช่ไหมครับ นักกีฬาใช่ไหม นักวิ่งนะครับ นักแสดงคุณหมอหรือศิลปินที่ โด่งดังนะครับทั่วโลกนะครับ คือเขามีความสุขมากๆในการทำกิจกรรมที่เขาชอบจริงๆ กิจกรรมที่เขาทำแล้วเขาลืมเวลาไปเลยนะครับ กิจกรรมที่เขาที่สำคัญผมชอบคำนี้ กิจกรรมที่เขารู้สึกผ่อนคลาย มันเหมือนมันเป็นงานของเขาอะแต่เขาไม่คิดว่าอันนี้มันเป็นงานอะคืองานมันเหมือนการผ่อนคลายของเขาอะเพราะฉะนั้นการผ่อนคลายความสุขในการทำงานมันก็จะเกิดขึ้นนะครับเนี่ยแหละคือสภาวะ flow ที่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมีได้นะครับ ถ้าเรา ตามติดตามนะครับ step ทั้ง 5 อย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ใน flow สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งหรือกดติดตามนะครับ ในช่องทางต่างๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ